ธนูนั้นเป็นอาวุธที่ทรงกายภาพเป็นอย่างมากในระยะไกล ใน อี พี นี้เราจะไปเล่นธนูยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
ใช่เหรอครับผม
ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกเลยนะครับผมก็คือวันนี้เราจะมารีวิวอาวุธของธนูกันนะครับผม แต่ว่าวิธีการได้รับธนูนะครับ เราต้องปลดล็อกทั้งสองฝั่งนะก็คือหมวดของ Heavy แล้วก็ Light นะครับทั้งสองฝั่งนี้นะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มด้วยที่ baton ใช่ปะก็คือกระบองนะครับ เริ่มต้นเราเริ่มต้นด้วยที่อาวุธฟรีใช่ปะเราก็นับไปเลยครับเจ็ดช่องนะ สมมุติอ่ะผมตีไปเลยถึงประมาณอ่าแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบนะครับผมแต่ถ้าเผื่อๆหน่อยนะก็ไปที่เฟรมเบกนะครับผมนะเอาชิ้นนี้นะครับผมถ้าอ่านผิดขออภัยนะ อันนี้ก็คือสำหรับแถวแรกนะครับผมนะสำหรับการปลดล็อกของธนูนะ ส่วนอีกอันนึงก็คือของ Light นะครับผมก็คือเหมือนกันเลย ไม่ปลดของเอ่อซีมิต้านะครับผมไม่ก็เป็นของตัวนี้นะครับผมหนึ่งหมื่นกว่านะ ผมอ่านชื่อไม่ค่อยออกอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเราปลดแล้วเนี่ยก็คือเราก็สามารถซื้อธนูได้เลยนะครับผมนะใครมาโดนกินอะไรตรงนี้วะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมก็คือเราก็สามารถใช้ธนูได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าธนูเป็นอาวุธระยะไกลที่แบบว่าโคตรดีนะครับผมยิ่งแบบว่าจุกนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม เอาล่ะเซตธนูที่ผมจะใช้นะ ก็คือผมจะใช้อันดับแรกนะครับ ก็เป็นเรื่องของคุไนนะครับผมเอาไปเป็นอาวุธเสริมส่วนชิ้นที่สองนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของตัวของ poison นะครับผมเป็น poison stamina นะก็คือหากเราใช้แล้วเนี่ย เราจะเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่ม stamina ให้ตัวเราด้วยเลยนะครับผมนะส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ซี โฟ นะครับผมอันนี้คือต้องมีแบบติดไว้แบบติดไม้ติดมือประจำอ่ะเพราะว่าหากเขานัวๆกันเนี่ยเราปา ซี โฟ แบบว่าลงไปปุ๊บก็คือระเบิดกันทั้งวงเลยนะครับอันนี้ส่วนหมัดของเรามีการอัปเดตขึ้นมาก็คือเป็นตัวของตัวนี้นะครับผม Dual Cloud หรือว่า Dual Cloud นะครับผมเป็นอาวุธชิ้นนี้นะแล้วผมก็ซื้อ skill มาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับผมสลับของ Dual Cloud นะครับผมแต่อาวุธหลักๆเราคือธนูนะครับเอาล่ะเราจัดเซตอันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงนะโอเคลุยกันเลยแนะนำว่าเล่นเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับผมการเล่นธนูนะเพราะว่าผมมองว่าเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งมันจะง่ายกว่านะครับเมื่อก่อนผมเล่นมุมมองบุคคลที่สามค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับโอเคไปแล้วหนึ่งไหนดูหน่อยสิไม่โดนวะก็บอกเลยนะว่าธนูผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมก็มีแบบพลาดบ้างนะเอ้ยคนนี้ขอเล่นธนูใครโดนเกียร์อะไรตรงนี้ปึ๊บมันต้องเผื่อระยะสายนิดนึงครับอาวุธเหมือนไอ้พวกธนูนี่มันต้องเผื่อแบบระยะนิดนึงนะมันไม่ได้ตรงเป้าตลอดนะครับผมมันมีเฉียงเฉียงนิดนึงได้อยู่อืมอุ้ยไม่โดนแฮะอุ้ยระยะใกล้ผมยังไม่โดนเลยดูดิเรียบร้อยโดนเกียนเฮ้ยเดี๋ยวได้มีคนเฮ้ยแย่แล้วมีคนเข้าใกล้มาแล้วต้องวิ่งครับผมยาฮู stamina หมดวิ่งดิครับมี stamina เก็บไปทำไมล่ะน้องเฮ้ยไอ้นี่ก็ใช้เหรอยาฮูทำอะไรเอ้ยไม่โดน ยาฮู ไม่ ไม่โดน ฮึบ เฮ้ยแม่งเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยไอ้นี่ เมื่อไรกลับไม่ได้จับมันสักพักหนึ่งเลยเนี่ยไม่โดนแฮะ อืมอีกหนึ่งที อ่าอ่าโลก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 เหรอโลกเหรอโลกเหรอ ไม่นะไม่นะโอเคฮึบโอเค ฮึบ เฮ้ยอันนี้เอาคุณอาจจะป่าเราหลบ มาเล่นตรงน้ำอ่ะน้ำเราอันนี้สุดแล้ว สบายสุดแล้วเพราะว่ามันต้องมีอุ้ยไม่โดน ยาฮู ปาซีโฟก็ไม่โดนหรอกครับพี่น้อง อุ้ยมีคนมาหลบดิ อะไรหนุ่มรีบอ่ะหนุ่มรีบเหรอรีบเหรอหืม จะมาอร่อยหลังเราอ่ะนะโทษทีนะน้อง อร่อยไม่โดนเลยดิ เป็นคนนี้น่าจะโดนซีโฟเราเราดักไว้ก่อนดีกว่า ปุ๊บ ชึบ เกือบโดนแฮะ อุ้ย อะไรพ่อหนุ่มคนนี้หืม โดนหัวนี่แบบว่าโดนฟันอีกทีนึงนี่คือตายเลยนะ เฮ้ยแย่แล้วโอ้โห หลบ ก็คือมันต้องแบบว่ามี step มันแบบมันต้องจุกเป็นนิดนึงอะดิ แต่ไม่ใช่ว่าผมจุกแล้วผมจะรอดตลอดนะผมก็โดนตลอดแหละบางที เฮ้ยแย่แล้วเลื่อยมา โอ้โห โอ้โห แม่งเอ้ยอีโม่ฉนันป้ายเม็ดเลยดิ คนนี้ทำอะไรกันอยู่ฮะอืม มันต้องแบบว่าเผื่อเล็งเผื่อนิดนึงอะดิมันไม่ได้ตรงเป้าขนาดนั้นนะครับบางที อืมไม่โดนเขาโดดทัน ขึ้นหน่อยสิฮึบ เฮ้ย อะไรพ่อหนุ่มอะไรพ่อหนุ่ม จะทำอะไรนะพ่อหนุ่ม <laughs> กูโดนกินอย่างดัง เฮ้ยไม่โดน อืมอืม วันนี้รีบไปก่อน เฮ้ยแย่ละ สวัสดีครับสามดาบอุ้ยไม่รีบเรารีบไปเรารีบไป อันนี้ได้ อืมอีกหนึ่งที นี่ไงล่ะโดนเราเกียนไปดี เฮ้ยนี่มาอีกแล้วผมแม่งมาตลอดเลยแล้ว stamina เราหมดแล้วด้วย ยูฮูปิวปิวปิวไปก่อนแต่มันปิวไม่ไกลเลยนี่หว่าเฮ้ยแล้วมันพุ่งจังอะแล้วมันพุ่งจังอะแล้วมันพุ่งจังอะ แม่งเอ้ยโคตรน่ากลัวเลยนึกว่าหนัง horror เฮ้ยโอ้ยใครใหม่วะ โลบดีครับรออะไรยาฮู เรามี stamina เราวิ่งได้สบายครับจังหวะนี้แต่มันปา poison มาเย่เราติดพิษ จะตายปะวะ อืม เกือบไม่รอดเอาคนนี้ก่อนนะมาหิวเลือด อืมอีกหนึ่งที ขอหน่อยนะครับพี่น้อง จนวันนี้ต้องขอหน่อยแล้วกันนะครับพี่น้องอุ้ยใครปาอ่า ฮึบ ทำอะไรครับพี่ชายทำอะไรครับพี่ชาย หืมเมื่อกี้เผื่อไปโดนปุ่มอีโมด้วยนะดีนะไม่เท่าไหร่ ฮึบ ลาดแบบตึงๆ เฮ้ยไม่โดน เดี๋ยวละสวยพี่สวยมากขอเอาหัวมันคืนหน่อย ไอ้นี่มันชอบตีเราอะดิเฮ้ยแย่แล้วโอ้ โอ้ยติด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  เราติดพิษเราติดพิษเราติดพิษเราวิ่งดิรออะไรอ่ะยาฮู ไปหนึ่ง เราจะเป็นรายต่อไปนะไอ้หนุ่ม โดดอะไรยองยองโดดอะไรยองยอง โดดอะไรยองยองหือ โดดอะไรยองยองครับพี่ เฮ้ยพี่เล่งแล้ววะพี่เล่งเราจะมาไม่พุ่งเลยดิว่ะลบดิ มันเยอะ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 ดิรออะไรอ่ะวิ่งดิ ไปแล้วจุ๊บไปโดน อุ้ยมันใกล้มากมันใกล้มากโคตรน่ากลัวเลยดิแบบกูจะโดน ตายแล้วเยอะเลยเอ้ย รออะไรเนี่ยตายแล้วครับผม และนี่ก็คือสกอร์ธนูที่เราเล่นมานะครับผมก็คือฆ่าไปทั้งหมดหกสิบห้า kill นะ ตายไปสิบหกนะครับ <laughs> แต่บอกเลยแม่งโคตรน่ากลัวเลยพี่เลื่อยแม่งตามมาแม่งแบบบื้นบื้นบื้นอย่างเดียวเลย โคตรน่ากลัวจริงๆก็เกม horror โอเคครับผมหากใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ไว้กันด้วยนะครับผมนะก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่องของ FaZleNight นั่นเองนะครับผมนะ หากคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกด subscribe ไว้กันด้วยนะครับเอาละเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย